สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันด้วยนะครับ วันนี้ OatArtist ขอนำเสนอข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับซีรีส์ของ Marvel ทั้ง สาม เรื่องนะครับ มากันที่เรื่องแรกอย่าง Agatha All Along ครับ เป็นซีรีส์ที่ดราม่าเยอะมากเปลี่ยนชื่อมามากกว่า หกถึงเจ็ด ครั้งครับ จนมีคนบอกว่าหรือว่าไอชื่อ หกถึงเจ็ด ครั้งเนี่ย ที่มันเปลี่ยนมาแล้วมันจะเป็นชื่อตอนกันแน่ แต่เป็นการตลาดของ Marvel อันนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่มันดราม่าตรงที่ว่ามันสร้างมาเพื่ออะไร มันมีจุดตรงไหนที่โดดเด่นจุดตรงไหนที่น่าโฟกัสหรือสนใจ มันเป็นตัวละครที่ทรงคุณค่าพอที่จะสร้างเป็นซีรีส์เดี่ยวๆให้แก่มันหรือเปล่า แต่ว่าเหตุผลเท่าที่ผมดูติ่งอากาธาเขาบอกนะสร้างมาเพื่อ จะไปต่อของลูกเวนด้าหรือเป็นเพื่อการเปิดตัวละครใหม่ๆ เพื่อขยายจักรวาลเวทมนต์ตัวละครเวทมนต์ครับ ซึ่งก็หลากหลายสาเหตุครับ แต่ส่วนตัวผมก็ยังมองอยู่ดีว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีอะไรน่าโดดเด่นหรือทรงคุณค่าที่จะมาสร้างมาเป็นซีรีส์เดี่ยวๆให้กับมันนะครับ ซึ่งซีรีส์อากาธานะครับ มีคิวเข้าฉายใน Disney Hotstar วันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับ ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปว่าซีรีส์มันจะปังหรือพังนะครับ มากันซีรีส์อันดับที่สองครับ อย่าง Daredevil Born Again ครับ เป็นหนึ่งซีรีส์เป็นฮีโร่ street นะครับ ท้องถนนที่คนรักและชื่นชอบอย่างมาก อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่า Daredevil เนี่ย เขาเคยมีเป็นฉบับซีรีส์มาแล้วของ Netflix นะครับ ซึ่งทำได้ดิบเถื่อนแล้วพี่น้องประชาชนผลตอบรับดีมากๆนะครับ จนตอนนี้ Daredevil เนี่ย คือลิขสิทธิ์เป็นของ Marvel อย่างเต็มตัวแล้ว Marvel ก็เลยนำมาสานต่อทำต่อนะครับ ซึ่ง Daredevil Born Again เนี่ย จะมีทั้งหมด เก้า ตอนนะครับ เราได้เห็นภาพหลุดหรือภาพต่างๆชุด Daredevil Detail แล้ว อื้อหือ เท่จริงๆนะ ผมเป็นคนชอบสีแดงนะด้วย เห็น Daredevil ชุดนี้แล้วโห เท่จริงๆ แล้วทางด้านของมีการโผล่มาปรากฏตัวของ Punisher ครับ มาหัวมาช่วยกันแล้วครับ ซึ่งเป็นฮีโร่ระดับท้องถิ่นระดับท้องถนนเหมือนกันเนาะ Punisher นี่เห็นหน้าตอนแรกนี่ เสียงแบบพี่เชนนี่ออกมาเลยทางด้านของ The Walking Dead ครับ ใครเป็นแฟนแดนใต้ Walking Dead เนี่ย จะต้องเรียกพี่เชนกันอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คนรักกันเยอะมาก ยิ่งนักแสดงตัวจริงเนี่ยเป็นคนที่ friendly มากๆนะครับ เราเห็นได้จากการออกงานของพี่แกเนาะ ก็ต้องติดตามชมกันต่อไว้ว่า Daredevil Born Again เนี่ย ในฉบับ เอ็ม ซี ยู ในฉบับที่ Marvel Disney เขาทำเนี่ย มันจะโหดและดิบเถื่อนและสู้ฉบับเก่าอย่าง Netflix ได้หรือเปล่านะครับ แล้วมาทางด้านของข่าวสารสุดท้ายครับ อย่างซีรีส์ Ironheart ครับ ทางด้านของ Marvel Disney หรือหลายคนพูดครับว่าเขาคือทายาท Iron Man หรือ Tony Stark นั่นเอง ซึ่ง สำหรับผมแล้วเนี่ย คิดแล้วคิดอีกครับว่ามันพูดได้เต็มปากเต็มคำหรอครับว่าเขาคือทายาทของ โทนี่ สตาร์คหรือ Iron Man ซึ่ง คิดแล้วคิดอีกนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมมองว่า มันอาจจะไม่ได้น่าโดดเด่นหรือน่าสนใจอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าอากาธานะสำหรับผม แล้วก็ Ironheart เนี่ยมันจะสู้กับจอมเวทอะไรสักอย่าง ซึ่งบางคนบอกว่าจะเป็นซีรีส์ที่เปิดตัวละครร้ายอย่างเมฟิสโตครับ ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ คือตอนนี้รายละเอียดของซีรีส์นี้มันยังมีไม่มากนะครับ แล้วก็กระแสแอนตี้มันก็มีแหละ แต่มันยังไม่แรงนัก เพราะว่าตัวซีรีส์เนี่ยรายละเอียด detail มันยังมีไม่เยอะ แต่ก็มีปล่อยภาพหลุดชุดเกราะออกมาก็คือดูดีกว่าใน Wakanda Forever เยอะครับ ซึ่งไอตัวละคร Ironheart เนี่ยผมอยากพูดเสริมหน่อยว่าที่คนมันไม่ชอบหรืออะไรเนี่ย ผมว่ามันอาจจะเป็น first impression นะ ที่เราได้เจอ Ironheart ครั้งแรกเนี่ยใน Wakanda Forever ซึ่งพี่แกเนี่ยโผล่มามันก็มันเหมือนเป็นการเหมือนยัดเยียดตัวละครเข้ามา คือมันโผล่มาครั้งแรกมันคือตัวปัญหาเว้ยที่ทำให้วากันดากับทาโลคาเนี่ยมันตีกัน ถ้าไม่มีไอเด็กกระโปรงอย่าง Ironheart โผล่มา เนื้อหาเนื้อเรื่องมันจะไม่เกิดนะ คือปัญหาการทะเลาะเรื่องอย่างชาววากันดากับชาวทาโลคาเนี่ยมันจะไม่ทะเลาะกันเลย คือมึงคือต้นเหตุต้นปัญหาชัดๆเลยอะและทำให้ราชนีราชินีวากันดาเนี่ยต้องเสียชีวิตอีกแม่ของทิชาร่านะต้องมาเสียชีวิต ซึ่งก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับ ทางด้านของซีรีส์ Daredevil Born Again กับ Ironheart นะครับ มีคิวเข้าฉายปีหน้าปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คือฉายปีหน้าแน่ๆ แต่ยังไม่มีคิวฉายแบบวันและเดือนที่แน่นอนก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ